พบกับบกเดฟครับ cruiser ระดับตำนาน Keeway V สามศูนย์สอง C พิกัด สามร้อย ซีซี ครับ
Test Riding KEEWAY V สามศูนย์สอง C ลองขี่ครูเซอร์ขุมพลัง V-Twin สามร้อย ซี ซี ใหม่ล่าสุดจากค่ายคลอง สาม ระบบไฟส่องสว่าง Full แอล อี ดี โคมไฟหน้าทรงกลมพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล และไฟเลี้ยวหน้าดวงจิ๋วแฮนด์ท่อกลมสีดำฝั่งขวามีปั๊มเบรกหน้าสวิตช์ off run ปุ่มสตาร์ทปลอกแฮนด์สีดำมือเบรกหน้าอลูมิเนียมแผงหน้าปัดเรือนไมล์จอกลม แอล ซี ดี แสดงผลข้อมูลต่างๆครบถ้วนสวิตช์คุมระบบไฟฟ้าที่แฮนด์ฝั่งซ้ายมือคลัตช์อลูมิเนียมหน้าตาของกระจกมองหลังที่ปลายแฮนด์ถังน้ำมันเชื้อเพลิงทรงสวยความจุ สิบห้า ลิตรฝาถังแบบเรียบเพจโลโก้ด้านข้างถังกันรอยขีดข่วนไปในตัวเบาะนั่งท่อนเดียวสองระดับคนซ้อนพอนั่งได้บ้างไม่ได้ติดตั้งเหล็กที่จับกันตกมาให้ด้วยพักเท้าขวาพร้อมคันเบรกหลังและชุดขาเกียร์สไตล์ยื่นไปด้านหน้าพักเท้าคนซ้อนแบบพับเก็บได้ยางพักเท้าหลังไม่มีร่องบางจังหวะอาจจะลื่นได้กันโคลนท้ายสีดำขนาดใหญ่พร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ทรงสวยไฟเลี้ยวหลังพร้อมไฟสองป้ายครบๆมุมมองบั้นท้ายของ Keeway V สามศูนย์สอง C ขุมพลัง สี่ จังหวะ V-Twin สามร้อย ซี ซี แปด วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำหัวฉีด หก เกียร์ขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานให้มาด้วยหม้อน้ำทรงสูงและฝาหม้อน้ำติดตั้งอยู่ด้านข้างตรงนี้ฝาครอบกรองอากาศทรงสวยส่งกำลังด้วยระบบสายพานท่อไอเสียแบบสองไปหนึ่งปลายท่อกลมยาวขนาดใหญ่เสียงกระหึ่มใช่เล่นโหดไม่เบาช็อคอัพหน้าหัวกับฝาครอบช็อคสีดำพร้อมทับทิมสะท้อนแสงกันโคลนหน้าสวยๆพร้อมโลโก้ครบๆช็อคอัพคู่หลังสวิงอาร์มสีดำดิสเบรกหน้าคาลิปเปอร์ลูกสูบคู่จานดิสขนาด สามร้อยมิลลิเมตรพร้อมระบบ เอ บี เอส ติดตั้งฝั่งซ้ายของตัวรถดิสเบรกหลังคาลิปเปอร์ลูกสูบเดี่ยวจานดิสเบรกขนาด สองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรพร้อมระบบ เอ บี เอส ล้อแม็กหน้าทรงหลายก้านสีดำ สิบหก นิ้วพร้อมยางขนาด หนึ่งร้อยสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบหก แบบ tubeless ล้อแม็กหลังทรงเดียวกับด้านหน้าแต่เป็นขนาด สิบห้า นิ้วพร้อมด้วยยางขนาด หนึ่งร้อยสามสิบทับเก้าสิบ ขอบ สิบห้า แบบ tubeless เช่นกันส่วน feeling การขับขี่ให้ท่านั่งสบายๆไม่เมื่อยมากนักวางเท้ายื่นไปด้านหน้าตามสไตล์ของรถเบาะนั่งก็สบายแฮนด์กว้างไปหน่อยเร่งต้นและกลางติดมือพอสมควรส่วนเรื่องของการทรงตัวให้การตอบสนองระดับปานกลางหนึบพอสมควรด้านหลังมีอาการกระด้างบ้างเบรกหยุดและอยู่ดีอัตราประหยัดอยู่ในเกณฑ์รับได้สามารถติดตาม Keeway V สามศูนย์สอง C ได้ในคอลัมน์แกะกล่องลองขี่นิตยสารนักเลงมอเตอร์ไซค์ฉบับที่ สี่สามห้า ประจำเดือนตุลาคมปี สองห้าหกเจ็ด พบกันใหม่ฉบับหน้าสวัสดีครับ